อย่างผมพันตำรวจตรีนพพรพัฒนาตำแหน่งสารวัตรกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีนำข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีมาเพื่อปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมภายใต้ยุทธการขุนไกรสยบไพรีปราบทรชนพิทักษ์คนดียอดกำลังพลจำนวนทั้งสิ้น110 นายวันนี้พร้อมแล้วครับ
ด้วยปัจจุบัน มีการก่ออาชญากรรมสะเทือนขวัญ ที่มีการใช้อาวุธปืน ในการกระทำความผิดอยู่บ่อยครั้ง สร้างความสูญเสียแก่ชีวิตทรัพย์สิน และความหวาดกลัวภัยของประชาชนให้ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน และประเทศชาติมีความสงบเรียบร้อย ตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี จึงกำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรม เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรี เพื่อนข้าราชการตำรวจอาสาสมัครตำรวจชุมชน และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน ผมรู้สึกยิน เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธี ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ภายใต้ยุทธการ ขุนไกรสยบไพรี ปราบทรชนพิทักษ์คนดีในวันนี้ จากการรับฟังคำกล่าวรายงาน ซึ่งในปัจจุบันนี้มีการก่ออาชญากรรมสะเทือนขวัญ ที่มีการใช้อาวุธปืนในการกระทำความผิดอยู่บ่อยครั้ง สร้างความหวาดกลัวและความสูญเสียแก่ชีวิต ทรัพย์สินของประชาชนเพิ่มขึ้น ส่งผลกระทบต่อสังคมและความสงบเรียบร้อยของประชาชน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจภูธร ภาค 7 และตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี มีความห่วงใยในปัญหาดังกล่าวที่จะเกิดขึ้น จึงได้มีมาตรการในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นศรัทธา และรักษาความสงบเรียบร้อยให้แก่ประชาชน การจัดพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ภายใต้ยุทธการ ขุนไกรสยบไพรี ปราบทรชนพิทักษ์คนดีขึ้นในวันนี้ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นปลอดภัย และสร้างความอุ่นใจให้แก่ประชาชน และขอขอบคุณห้างสรรพสินค้าโรบินสันสุพรรณบุรี ที่ให้ความเอื้อเฟื้อในการใช้สถานที่ข้าราชการตำรวจอาสาสมัครตำรวจชุมชน ที่มาร่วมปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว จึงขอปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ภายใต้ยุทธการ ขุนไกรสยบไพรี ปราบทรชนพิทักษ์คนดี ของตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีแต่เวลานี้ เราอยากปฏิบัติการพิเศษ ที่ต้อง หลายปีแล้วเนี่ยเร็วก็เป็น นะจราจร เราก็เนี่ยเราก็บอกเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่เราจะต้องรับเนี่ยเป็นต้องที่ต้องเป็น
เมืองนะ อะไรครับ มากเป็นเมืองใหญ่ก็ต้อง ขับเคลื่อนนะ เป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนนะ
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงตามซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงตามซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
นี่ครับ เพื่อ ให้ประชาชนมีความอุ่นใจนะครับวันนี้เราได้ประกอบกำลัง กองกับการสืบสวนพจว.สุพรรณบุรีนะครับมีชุดปฏิบัติการพิเศษ ครับซึ่งด้านหลังเนี่ยเราเห็นว่าเรามีศักยภาพ นะครับมีการฝึกมาหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็ร่วมกับสภ.เมืองสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งที่เลือก ที่โรบินสันนะครับเพื่อให้ประชาชนได้เห็นว่าเรามีความพร้อม แล้วก็ที่เลือกประกอบกำลังแค่2ส่วนเนื่องจากว่า เมืองสุพรรณบุรีเป็นมีคดีที่เกิดขึ้นมากกว่าโรงพักอื่น นะครับซึ่งถ้าเราประกอบกำลัง กองกับสืบสวนมาช่วยในช่วงเวลาที่ล่อแหลม เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติของโรงพัก ก็จะทำให้ในการป้องกันอาชญากรรมนะมีประสิทธิภาพขึ้น นะครับซึ่ง ชุดปฏิบัติการพิเศษเนี่ยท่านผบ.ตร.พลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับให้ความสำคัญมาก ให้ผู้การจังหวัดทุกที่เนี่ยไปช่วยดูเรื่องชุดปฏิบัติการพิเศษเนี่ย ไปช่วยฝึกฝนนะครับให้มีประสิทธิภาพ ที่จะไปสนับสนุนการปฏิบัติของโรงพัก เมื่อมีเหตุอะไรที่ รุนแรงสามารถที่จะเคลื่อนกำลัง เข้าไประงับเหตุได้ทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพครับ ตำรวจสุพรรณบุรีได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนของประชาชนก็เช่นเดียวกันนะครับว่า ก็ต้องระมัดระวังตัวเอง ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อหรือไปอยู่ในที่ล่อแหลมที่จะเกิดเหตุนะครับ ถ้าเราปฏิบัติและมีความระมัดระวังในเรื่องเหล่านี้นะครับ ตัวตำรวจเองที่จะปฏิบัติงานก็จะง่ายขึ้น แล้วก็อาชญากรรมหรือเหตุที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนก็จะลดน้อยลงไป
เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย